อ่ะ
อ้าว
จังไหนวะไอ้สัตว์
อยู่ฝั่งกูเนี่ย ตรงเอ้ยเฮียรู้มากด้วยสัตว์ ไม่เป็นไรถ่ายคลิปอยู่อะเข้ามาได้เฮีย
เมื่อเมื่อกี้มึงนอนอยู่ปะ
เออนอนอยู่ยิงยิงกูแต่ไม่โดน
เออก็เอาลงนะ จริงเลยอะ
แต่ไม่รู้
มึงนอนอยู่อะ
เออยิงเออแต่ยิงไม่โดนยิงติดปูเนี่ยแหละโง่ไอ้เหี้ย
โอวิ่งบอกว่าไอ้สัตว์
เอ้ยใช่ปะ
โคตรไวเลยสัตว์
ดักด้วยรอเลยฮะ
อ๋อ เอ้ย ยิงเข้ามาหามึงด้วยจากฝ่ายนู้น
ฮะ ใช่เหรอ
เออฟังเสียงปืนจากด้านซ้าย ยิงเข้ามากูได้ยินเสียงปึกปึกปึก
กูนี่ไม่รู้ทำไงดีแล้วฮะ มันนอนอยู่ด้วย
รอแหละใช้ซองดักรอเลยอ่ะ
นอนมือโผล่อยู่ฮะเนียนจัดนะฮะ
ตายแล้วเหรอ
ใคร
ไอ้เหี้ยไหนยิงกูไอ้มิสเตอร์วันเดย์ทูเนี่ยอะไรวะ เออบนตึกลงรอเลยผมเห็นนะ ตายยังวะ
โอ้โห สัตว์ยิงไม่โดนเมื่อกี้เฮีย